ข่าวด่วนครับทุกคนไม่น่าเชื่อครับพ่อฮักคนนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำตามลูกสาวและมีอุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่างครับล่าสุดครับทุกคนพ่อรุ่งนะครับได้มีการโพสต์ข้อความนี้เอาไว้ครับบนแอปพลิเคชันหนึ่งครับโดยเขียนข้อความนะครับพร้อมคลิปวิดีโอดังกล่าวด้านข้างที่วิมเอาขึ้นให้ทุกคนได้ดูนะครับและเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าการให้ทานสักวันเราจะได้รับผลบุญนั้นไม่ช้าก็เร็วเหมือนที่อีหลาน้อยพาทำขอบคุณคุณลุงขับแท็กซี่ที่นำกระเป๋าสตางค์มาคืนให้ลูกสาวพ่อรุ่งนะครับ แฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แฮชแท็กพ่อรุ่งนะครับนี่คือคลิปวิดีโอครับทุกคนที่พ่อรุ่งเนี่ยได้ลงเอาไว้นะครับซึ่งเป็นคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับกำลังให้อาหารแมวนะครับหน้าร้านสะดวกซื้อที่หนึ่งครับภาพเหล่านี้ทำไมอุ้มอิ่มถึงอยากเอามานำเสนอกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับเราจะได้เห็นนะครับว่าขนาดพ่อรุ่งนะครับอายุเยอะกว่าน้องยังมีอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตในการที่รู้จักแบ่งปันให้กับสังคมเลยครับทุกคนนี่เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆที่พ่อรุ่งนะครับได้มีการนำเสนอให้พวกเราได้ดูครับหลายต่อหลายคลิปครับที่ไม่มียูทูบเบอร์ถ่ายนะครับที่ไม่มีคนตามถ่ายอุ๋งอิ๋งแต่อุ๋งอิ๋งทำแบบนี้ประจำครับทุกคนทุกคนลองสังเกตคลิปที่น้องเนี่ยให้อาหารไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวครับเป็นคลิปที่อุ๋งอิ๋งไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับดูแววตาของน้องคือมีความสุขมากๆไม่ได้คิดว่ามีใครจะมาถ่ายนะครับเหมือนคลิปวิดีโอที่น้องเนี่ยได้เอาของนะครับมาให้คุณลุงท่านหนึ่งนะที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยน้องก็ซื้อให้เลยนะครับกับคนเร่ร่อนคนนั้นครับก็ถือว่าคลิปนั้นน่ะคนดูแบบโอ้โหเกือบสามล้านแล้วตอนนี้ในช่องของพ่อรุ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากมายจริงๆนะครับที่ได้มีการนำเสนอสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับได้ดูกันนะครับสำหรับพ่อรุ่งเนาะขอบพระคุณมากๆนะครับก็ นี่เลยอุ้มอิ่มก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันเลยครับเป็นภาพที่อุ๋งอิ๋งนะครับน้องเนี่ยให้อาหารนะครับน้องแมวอยู่ด้านหน้าร้านสะดวกซื้อครับทุกคนซึ่งเป็นภาพที่โอ้โหหลายคนเห็นแล้วก็คงประทับใจนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆคลิปวิดีโอครับที่พ่อรุ่งได้มีการนำเสนอในแอปต่อต่อครับทุกคนถ้าอยากดูคือไปติดตามต่อต่อพ่อรุ่งไว้เลยอ่ะอุ้มอิมติดตามไว้ตลอดนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นสิ่งดีๆสิ่งที่น้องทำอยู่เสมอครับทุกคนจริงๆแล้วอ่ะอย่างคลิปวิดีโอที่น้องไปช่วยพ่อไก่ร้องเพลงครับทุกคนอ่าหลายคนมาคอมเมนต์เนาะอันนี้อิงจากคอมเมนต์ ของแฟนคลับนะครับที่มาคอมเมนต์ในช่องอิ่มข่าวกระแสคือเหมือนกับว่าพ่อเอกเนี่ยไม่อยากถ่ายใช่ไหมครับกลัวว่าจะมีคนมองว่าสร้างภาพ อันนี้มีแฟนคลับเนี่ยมาคอมเมนต์เยอะแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ จริงๆแล้ววันนั้นพ่อเอกก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับ แล้วก็แบบว่าน้องเนี่ยไปร้องเพลงช่วยทางด้านพ่อไก่นะครับ แต่ว่ามีช่องของแฟนคลับนะครับที่มาถ่ายน้องในวันนั้นนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ แล้วก็มีภาพที่น้องเนี่ยอยู่หน้าร้านปลาเผา ซึ่งเป็นร้านที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปร้องเพลงแล้วร้านปลาเผาร้านเนี้ยจะเอาปลาเผาเนี่ยมาให้อุ๋งอิ๋งแทบจะทุกวันที่อุ๋งอิ๋งไปร้องเพลงครับทุกคนเห็นไหมครับ น้องไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ อย่างที่บอกว่าน่ารักกับพ่อพ่อแม่แม่ที่เคยให้น้องเสมอนะครับ อย่างพ่อไก่นะก็ถือว่าเป็นครูคนแรกเลยที่ให้โอกาสน้องเนี่ยได้ไปร้องเพลงนะครับ ที่ตลาดนัดแห่งนั้นนะครับ แล้วก็ร้านปลาเผาใช่ไหมครับ อุ๋งอิ๋งก็หวนไปอุดหนุนครับ เพราะนะครับน้องเนี่ยเคย เคยเคยแบบเขาเนี่ยเคยให้น้องใช่ไหมครับ น้องก็ไปตอบแทนเขาเมื่อตัวเองเนี่ยมีแล้วนั่นเองครับทุกคนก็นี่แหละแฟนคลับถึงรักน้องมากมายขนาดนี้ครับ และวันนี้ครับคลิปที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้นำเสนอไปนะครับ ก็มีคุณแม่ท่านหนึ่งเนาะที่แม่ฮักแล้วกันครับ ที่แบบว่ายอมทิ้งตั๋วเครื่องบินนะครับ เพื่อที่จะมาเจออุ๋งอิ๋งในวันนี้นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักที่อุ้มอิ้มเนี่ยเอามาฝากทุกคนนะครับ ก็โอ้โหนะครับช่วงนี้คืออุ๋งอิ๋งคือฮอตมาก แล้วก็ยังคงรักษานะครับความน่ารักแบบนี้ไว้ได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเริ่มนำเพลงน้ำตาอีหลาน้อยกลับมาร้องแล้วนะครับ เพลงน้ำตาอีหลาน้อยเนี่ยเป็นทางพ่อโจเลยนะครับ เป็นคนที่แต่งให้กับน้องเองเลยนะครับ จากเหตุการณ์ดราม่าที่ผ่านมาเยอะแยะมากมายที่อุ๋งอิ๋งต้องเผชิญนะครับ จนพ่อโจเนี่ยได้เรียบเรียงคำร้องทำนองเนี่ยเป็นบทเพลงที่อิงกับชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งเพลง นอกจากบทเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆ แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ชื่นชอบมากๆครับ เวลาที่น้องร้องอยู่บนเวทีนั่นเองครับทุกคน ส่วนอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ก็โอ้โหเป็นกำลังใจให้น้องอยู่เสมอ แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะวันนี้เราก็มารายงานชาร์ตเห็นว่าลูกทุ่งรักไทยก็ติดอันดับสาม วันนี้คนลูกทุ่งก็อันดับที่เจ็ดนะครับทุกคนสำหรับโพลที่แบบว่าคนเนี่ยเข้าไปขอกันนะครับเนาะในส่วนของคลื่นอื่นอุ้มอิ่มไม่ทราบจริงๆ แต่ว่าเราทราบเฉพาะคลื่นของเราว่ามีความแบบ ดูทุกเม็ดจริงๆครับกับคนที่มาขอเพลงอะไรต่างๆนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็มาขอเพลงกับอุ้มอิ่มเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้เนาะทุกคนน้องเนี่ยก็มาในชุดสีขาวนะครับน่ารักเป็นสาวแล้วสำหรับลูกลูกสาวของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแล้วก็คลิปเมื่อเช้านี้นะอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็คือได้มีการเอาเอาคลิปอุ๋งอิ๋งที่น้องเนี่ยร้องเพลงน้ำตาอีหลาน้อยนะครับมาฝากทุกคนกันเพราะอะไรอุ้มอิ่มถึงได้หยิบยกประเด็นนั้นมาเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็อาจจะอยากแบบคิดถึงนะครับคิดถึงเพลงนี้นะครับที่พ่อโจเป็นคนแต่งให้ แล้วก็น้องร้องด้วยความรู้สึกทุกคนไปดูสายตาแววตาของอุ๋งอิ๋งสิครับในการร้องเพลงน้ำตาอีหลาน้อยคือน้องเข้าถึงอารมณ์สุดๆนะครับทุกคนเหมือนกับเป็นเป็นเพลงที่น้องเจอมาด้วยแหละแล้วทุกคนกับสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่อุ๋งอิ๋งเจอมาคือมันรวมอยู่ในเพลงนั้นหมดเลยนะครับเนาะเริ่มต้นมาตั้งแต่หอบฝันมาหลังฮ้านแล้วก็น้ำตาอีหลาน้อยเลยที่เป็นเพลงที่อิงชีวิตอุ๋งอิ๋งสุดๆนะครับ เป็นกำลังใจให้แล้วก็วันนี้ครับดีใจกับน้องนะครับต้องบอกว่าโอ้โหยังไม่ได้ขึ้นไป check sound เลยอ่ะก็ได้รับรางวัลน้ำใจจากแฟนคลับแล้วพอพอแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็รักหอมน้องอยู่ตลอดเวลาครับด้วยการวางตัวครับทุกคนคือการวางตัวของน้องล้วนๆเลยนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะเป็นการวางตัวของน้องล้วนๆเพราะว่า หนึ่งเลยนะครับน้องไม่เคยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับรักษามาตรฐานความเป็นบ้านๆนะครับซื้อเสื้อสามตัวร้อย นะครับแล้วทุกคนแล้วก็ทานต้มอึ่งนะครับทานอะไรที่แบบว่าเป็นบ้านๆนะครับถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงจริงๆอุ๋งอิ๋งน้องก็จะไม่ค่อยทานอาหารที่แบบ อยู่บนห้างหรือว่าอะไรแบบนี้นอกจากว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีพาน้องไปเลี้ยงอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะก็นั่นแหละครับซึ่งอุ้มอิมมองว่า อ่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เนาะโลกมันเปิดกว้างแล้วนะครับถ้าน้องอยากจะทานอะไรแบบนี้ก็อยากให้น้องเต็มที่เลยแต่ว่าหนึ่งเลยแต่อุ๋งอิงก็อย่างว่าแหละน้องก็เป็นความบ้านๆของน้องนะครับทุกคนกินปลากระป๋องไข่ต้มนะครับเซเว่นอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าไปเป็นแบบว่าซุปเปอร์ซุปเปอร์สตาร์หน้าเซเว่นไปแล้วสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับอ่ะแล้วก็มีข่าวกระแสเนาะก็ส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านบอสโจด้วยกันแล้วกันวันนี้รู้สึกว่าจะแสดงที่จังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหมครับนี่นะครับทุกคนวันนี้ดีใจนะที่แฟนๆเนี่ยไปรอน้องอยู่หลังเวทีเยอะมากๆอ่าแม่ๆแฟนคลับนะครับก็ไปให้กำลังใจน้องนะครับ อย่างที่บอกว่ามีช็อกโกแลตนะครับมี เสื้อผ้านะครับเนาะที่มอบให้กับน้องนะฮะแล้วก็มีอ่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นรางวัลน้ำใจเนาะให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยวันนี้นะครับโอ้โหคุณแม่เขาแบบ สุดยอดมากๆยอมทิ้งตั๋วเครื่องบินสองใบเพื่อที่จะเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนสุดยอดมากสุดยอดมากก็แปลว่าเขาคงรักแล้วก็คงชอบจริงๆแล้วก็โอ้โหกว่าจะบินไปบินมามีโอกาสได้เจอน้องยากนะก็ดีแล้วครับที่เจอไว้ก่อนเป็นอุ้มอิ้มอุ้มอิ้มก็จะทิ้งนะ สองสามใบอุ้มก็จะทิ้งนะครับทุกคนเนาะเพื่อที่จะได้เจอซุปเปอร์สตาร์นี้จากจากดินสู่ดาวนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าที่ราชินีลูกทุ่งเออนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องในทุกๆก้าวในทุกๆการเดินทางก็แล้วกันนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งนะ นะครับแล้วก็ทุกวันนี้คือแบบโอ้โหแต่ละลุคของน้องเนาะชื่นชมไปยังพี่แองจี้นะพี่แองจี้คือพัฒนาฝีมือได้แบบขั้นสุดแล้วตอนนี้แต่งหน้าแต่งตาออกมาได้แบบ สวยงามนะครับสวยงามสะดุดตาทุกชุดแล้วก็โดดเด่นนะครับทุกชุดเลยก็ว่าได้นะฮะ เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ พรุ่งนี้อุ้มอิ่มนะครับก็ไป งานที่อยุธยาซิตี้พาร์คนะครับ อาจจะมีการลงข่าวน้อยแต่ว่าก็อัปเดตอยู่ทุกๆช่วงเวลาก็ฝากทุกคนนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ่มด้วยเนาะก็จะนำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งในมุมบวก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 เท่านั้น <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ รักทุกคนครับ